สวัสดีค่ะ สมาชิกรถบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้มาแนะนำ Honda Civic Fd หนึ่งจุดแปด S นะคะ สีเทาปี สองพันสิบเอ็ด รถสวยสภาพดี เป็นรถบ้านสวยสภาพพร้อมใช้งานไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊ส หน้าหลังเดิม บอดี้เดิมสวยเดิมโรงงานทุกชิ้นสภาพดี รถปี สองพันสิบ จดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะตลอดสภาพพร้อมใช้งาน เครื่องเกียร์เดิมสมบูรณ์ไม่เคยแกะซ่อมใด ๆ เดิมโรงงานทุกชิ้นขับขี่ทางไกลปลอดภัยมากๆ สบายๆเลยค่ะ วันนี้มาในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆไปที่ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ไปที่ไหนไม่จบเราจบให้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังกับคุณภาพของรถคันนี้ค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด ค่ะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง YouTube รถบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ